ม
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแขกรับเชิญของสาวนักปั่นสายบันเทิงนะเจ้า วันนี้มาแอวหาเปื่อนเจ้า เอายำหมูยอมากินโตย
เปลี่ยนมาเรื่องอย่างเอาเอาหมูยอมากินคนเดียว
เปื่อนเออเปื่อนบะเลี่ยงเจ้า ต้องทำมาเองเนี่ยยำหมูยอใส่วุ้นเส้นนี่เจ้าเออ
มาโดยไม่ได้นัดหมาย
ใจใจใจ ปกติเปื่อนจะอยู่พวกเมืองนอกเมืองนาพุ่นน่ะ อยู่ประเทศหยังก็เธออะ
สวีเดน
สวีเดนเนาะสวีเดนไปเก็บเห็ดแหละไปเก็บเห็ดลงแหละ
เดี๋ยวไปหนหน้าก่อน
อยู่บ่ได้ เออนั่นน่ะ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญเจ้า
เดี๋ยวจะเอาปะนง
แขกรับเชิญ
ลุงหนึ่งไปตัวเนี่ยลุงหนึ่งลุงหนึ่ง
เออลุงหนึ่งนะลุงหนึ่งเอาลุงหนึ่งไปแอลเนาะอืมมาเจ้ามากินยำวุ้นเส้นด้วยกันนะเจ้า ไอ ใส่ยำเออใส่หมูยอ หืม วุ้นเส้นใส่หมูยอหมูยอปะปีอร่อยอร่อย เพราะว่า
โอ้หนาวขนาดนั้นอยู่ไม่ได้หรอก
เพราะว่าอัน
ไปเที่ยวได้ซัมเมอร์
สาวสาวนักปั่นป่นกำลังมีคนติดตามร้อยกว่าคนอยู่เนอะเจ้า
ประมาณ ร้อยกว่าคน
อัน <laughs> ขอ ขอเชิญมาติดตามด้วยเนอะเจ้า เพราะว่า ตอนนี้จะเริ่มทำละ เพราะว่าตอนนี้ว่างงานเจ้า สาวนักปั่นชื่อน้องเจนนะเจ้า น้องเจนคนงามเจ้า เป็นสาวเหนือสาวเมืองแป
ตอนเป็นเพื่อนป้านงชื่อเจนมาเป็นนักปั่นเขาห้องน้องตุ้ยนุ่ยเขาก็เลยห้องนุ่ยนุ่ยนุ่ย
อ๋ออืม อ๋อ สมัยก่อนจื่อน้องเจน ปั่นไปปั่นมาจะได้บ่โหเปิดห้องตุ้ยนุ่ยอ่ะ
ถึงจะผอมเนาะ
เนาะที่จะผอม
อืมชิมละ
วันนี้มาออกมาออกช่องเฮอเฮอ
อืม พี่ กินหมูยอครับ
สาวนักปั่นเลยเจ้า วันนี้มาออกช่องเฮอสาวนักปั่น
อืม
ไข่ตียังบ่ได้มาเป็นเปื่อนเตี่ยก็เข้ามาเป็นเปื่อนได้เนอะเจ้า เดี๋ยวจะกลับไปเนอะเจ้า เดี๋ยวสาวนักปั่นจะกลับไปติดตามเนอะเจ้า มาติดตามสาวนักปั่นก่อนเด้อ เพราะว่าช่วงนี้จะเริ่มเริ่มทำละ เริ่มทำละ ทำเมื่อใดมันจะถึงพันคนเนี่ยบ่ทำสักเตือนเนี่ย อืม กำลังได้ร้อยไปแฮมสัก
ตัวอะไรก็
บ่ถึง
เขาต้องให้ถึงพันคนถึงจะผ่าน เนี่ย
กฎของ YouTube
กฎของ YouTube ข้อที่หนึ่งนะต้องให้ถึง
ไม่ตอนนี้ไอไอไอ
ต้องให้ถึงพันคน
ช่องเก่ามันเข้าไม่ได้ไงก็
อืม
ก็เอาช่องนี้แหละ
ทิ้งไป
เอาช่องนี้แหละ
ช่องนี้มีกี่คนสี่ห้าคนมั้งเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ทำไง
เออ
อืม
ก็ทำสิเนี่ยถ่ายแล้วก็เอาลงเลย แล้วก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาติดตาม แล้วเราก็จะกลับไปติดตามเขา
อืม
อืม เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวก็เป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดังที่สุดในโลก
ก็ทุกวันนี้ก็มีใครอะสองตายายมั้ง
เหรอ
จำได้ป่ะ <laughs> ที่
อืม
เข้ามาเม้นไอ ในช่องเธอ
อ่า อ๋อ ยาย เออคุณย่าคุณย่าใช่ไหมคุณย่าคุณย่า
แล้วใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
คุณย่า
คุณพี่อะไรอ่ะที่อยู่เชียงรายอ่ะ
แล้วก็มี ยายติ๋วด้วยอ๋อ
พิการเหรอ
เชียงรายเหรอ เชียงรายก็พิการ
เออเนี่ยสาวการ
เออ นั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เพื่อน็
แล้วก ใครอ่ะที่ทำสมุนไพรอ่ะของผู้ชายอ่ะ
เหรอ ก็อุ้ยฉันก็ฉันก็รู้จักมันเยอะเธอไม่ทำอ่ะ เธอก็เลยไม่รู้จักอ่ะ เนี่ย เพื่อนเพื่อนไอ้สาวเหนือ เพื่อนป้านกสาวเหนือ เชิญมา ติดตามช่อง นี่ตัวเนื้อเจ้า ช่อง อันนี้ก็ช่องเปื่อนป้านงนะเจ้า ช่องไอ้สาวนักบานสาวบันเทิงนี่นะเจ้า
สาวนักปั่น
ไม่เดียวนี่ไทยบันเทิงบอกใครไหวแล้วก็เป็นกระดูกทับเส้น
<laughs> หายละหายละหายละ
<laughs> หายแล้วกะอืม
เดี๋ยวจะปั่นขึ้นดอยสุเทพละ
อืม
พักพวกเรียกร้องอยู่
เจ้า
อืม
ขอเชิญชวนนะเจ้า เปื่อนเปื่อนๆเจ้า มาติดตามเฮาตัวเนอร์จะได้เป็นเปื่อนกันใน YouTube เนาะเขาติดตามเฮาเขาติดตามเขาเขาไปเนาะ โอเคโอเค
สี่
โอเคโอเคมาอันแล้วล่ะ ไปกันนะเจ้า บ๊ายบายเพื่อนอืม
บ๊ายบาย